ปาร์ตี้ฉลองการปิดกล้องละครเรื่องวิวาห์ว้าวุ่นนั่นเองนะคะ จากค่าย Good Feeling ของสองพี่น้อง พี่คิงสมจริงและพี่วิทย์ค่ะ ต้องยกตำแหน่ง super girl ให้กับนางเอก Chompoo Araya ไปเลยนะคะ เพราะขนาดในเรื่องนี้ต้องเล่นเป็น สิบแปด มงกุฎจอมวางแผนปลอมตัวมาตลอดนะคะ แต่ไม่เห็นอาการเหนื่อยไร้เรี่ยวแรงแถมสาวชมก็ยังขึ้นเวที ยึดไมค์ร้องเพลง entertain นักแสดงในเรื่องทั้งพี่เคนธีรเดชนะคะ วิกกี้ หมอกล้อง แพงวัชนิดา ฝันดีฝันเด่น อาหมูดีหลกนะคะ พี่ต่องสาวิตรี ขนาดถึงก็ต้องเบรกเลยค่ะ เพื่อจะเริ่มพิธีการพูดคุยเปิดใจถึงความรู้สึกการถ่ายทำนะคะ แล้วก็ขณะถ่ายรูปหมู่เสร็จปุ๊บ สาวชมก็ไม่ยอมค่ะ จับไมค์ร้องเพลงต่อทันทีแหมแสดงว่าเปรี้ยวปากมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าภาพที่เห็นนี้อากูอาเฮียจะสนใจบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
สนุกสนานดีนะ ก็อยู่กันมาหลายเดือน
ค่ะ
ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนครับ <laughs> ก็คือตอนแรกก็คือเห็นแต่แบบเออว่าเขาดูแบบว่าเป็นแบบว่าสาวสวยเป็นแบบว่าสาวสวยเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นไง
ก็ใช่ด้วยแต่ว่าเขาก็แบบเออก็แบบเป็นคนตลกน่ารักแล้วคุยเก่งร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ดีครับดีใจที่ที่ได้เจอกันร่วมงานกัน
และสิ่งที่ตรึงให้นางเอกชมพู่สงบนิ่งเหมือนต้องมนนะคะ คือภาพตัวอย่างละครวิวาห์ว้าวุ่นที่พี่คิงจัดมาเซอร์ไพรส์กันค่ะ งานนี้นะคะการันตีเรตติ้งได้เลยว่าดีแน่นอนนะคะ เพราะพระเอกเคนยอมรับว่าเรื่องนี้อายที่สุด เพราะว่าโป๊เยอะที่สุดทั้งเรื่องเลยทีเดียวละค่ะอืม
ก็ดูแล้วก็อยากดูทั้งหมดเลยค่ะ
รู้สึกว่าหัวหน้า <laughs> ถอดเสื้อตลอดเวลาเลยแล้วก็แก้ผ้าตลอดเวลาเลยอ่ะ
โป๊ตลอดเลย ก็ปิดกล้องแล้วนะคะ ก็น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะคะ ก็อยากจะให้ติดตามกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ไม่ให้พลาดเลยนะคะ จนถึงตอนสุดท้ายเพราะว่าสนุกค่ะ confirm
น่าจะเป็นอะไรที่ทั้งครอบครัวดูได้ ค่ะ แต่ว่าแอบเสียใจอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยได้ตลกกับเขาเลย <laughs> เพราะว่าพี่เคนกับชมพู่เขาตลกไปหมดเลยอะค่ะ ส่วนกี้ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งกับพี่ปิ๊บ
ก็อยากฝากละครเรื่องนี้เนาะวิวาห์ว้าวุ่นก็เป็นละครที่น่ารักอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะดูติดตามดูเองแล้วกันเป็นเรื่องที่แบบเป็นบทบาทที่แพงไม่ไม่ไม่เคยรับ แล้วก็ไม่เคยแบบเล่นหวือหวามากขนาดนี้เนาะ
น่ารักมากครับเขาเป็นคู่ที่เหมือนกับว่า เอ่อเคมีมากเล่นรับส่งกันแค่ เคนขยิบตา ชมพู่เชิดใส่อะไรเงี้ยแบ่งก็แบบเออน่ารักแล้วครับ
นะฮะต่อปากต่อคำแปลกๆไปอีกแบบหนึ่งนะฮะความโรแมนติกตรงนั้นนะฮะครับ
โรแมนติกแบบแผลงๆครับ แล้วก็ว้าวุ่นครับ